สวัสดีครับ มาต่อกันในหน้าที่ 19 เลยนะครับ เรื่องผลต่างกำลังสอง ผลต่างกำลังสองมีสูตรว่า a ยกกำลังสอง อันนี้ a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a ลบ b คูณ a บวก b หรือเราจะท่องว่า หน้ายกกำลังสองลบ หลังยกกำลังสองเท่ากับ หน้าลบหลังคูณกับตัวหน้าบวก หลังได้นะครับ มาดูตัวอย่างข้อที่1นะครับ x กำลังสองลบ4 4ตัวนี้เราต้องนึกก่อนว่าอะไร ยกกำลังสองเราได้4ก็คือแม่2นั่นเอง2กำลังสองได้4เราก็แยกได้เป็นหน้าคือ x ลบหลัง คือ2คูณหน้าบวกหลังนะครับ ต่อไปข้อ2 a กำลังสองลบ9 9เปลี่ยนเป็น3ยกกำลัง2จากสูตรหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้หน้าลบหลัง หน้าลบ3คูณกับ หน้าบวกหลัง ข้อ3นะครับข้อนี้ยากนิดนึง49 x กำลังสอง49เราเปลี่ยนเป็น7 7กำลังสอง x กำลังสอง ลบ1 1ในที่นี้ก็เปลี่ยนเป็น1ยกกำลังสอง7กำลังสองกับ x กำลังสองเรารวมเป็น 7x ก้อนเดียวแล้วทั้งหมดกำลังสอง มาลบกับ1กำลังสอง เข้าสูตรได้แล้วได้หน้าลบ หลัง 7x ลบ1คูณหน้า บวกหลังนะครับ ไปต่อ ข้อที่4 x กำลังสองลบ36 36เปลี่ยนเป็น6ยกกำลังสองได้ x ลบ6คูณ x บวก6นะครับ แล้วข้อที่5 64คือ8 8 8 8ยกกำลังสองลบ t กำลังสอง เข้าสูตรได้8ลบ t คูณ8บวก t ข้อที่12ข้อที่6 10 121มันคือ11คูณ11เปลี่ยนเป็น11กำลังสองลบ x กำลังสอง144ก็คือ12กำลังสอง รวมกัน 11x ทั้งหมดยกกำลังสองลบ12กำลังสอง ได้หน้า 11x ลบหลังคูณ หน้า 11x บวกหลังบวก12นะครับ อย่างข้อ7 ไปหน้า 20 แล้วนะ 10 100เปลี่ยนเป็น 10 ยกกำลังสอง 81 คือ 9 กำลังสองคูณ y กำลังสอง เป็น 10 กำลังสองลบ กำลังสองเหมือนกันตัวนี้ เราดึงกำลังสองออกมากลายเป็น 9y ทั้งหมดยกกำลังสองเข้าสูตรได้ หน้าลบ หลังคือ 9y คูณ หน้าคือ 10x บวก 9y ไปข้อ 8 อันนี้ข้อ 8 25 25 ก็คือ 5 ยกกำลังสอง 49 คือ 7 ยกกำลังสอง ดึงกำลังสองกำลังเหมือนกัน ได้เป็น 5x ทั้งหมดยกกำลังสองลบ 7 กำลังสอง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองหน้าลบหลัง คูณหน้า บวกหลัง เรียบร้อย มาดูตัวอย่างที่ 11 กันเริ่มเป็นข้อยากขึ้นมานิดหน่อย ข้อที่ 1 ตัวนี้ x ลบ 1กำลังสองสวยแล้ว 4 เปลี่ยนเป็น อะไรกำลังสองได้ 4 ก็คือ 2 ยกกำลังสอง เรามอง x ลบ 1เนี่ยเป็นหน้า 2เนี่ยคือหลัง มองเป็นก้อนขอใส่เป็นวงเล็บใหญ่ หน้าคือ x ลบ 1หน้าตัวนี้ก็คือมีรวมวงเล็บด้วยเนี่ย หน้าลบหลังลบ2คูณ หน้า x ลบ 1บวก2เท่ากับ x ลบ3คูณ x บวก1ลบ1บวก2ติดลบ1ได้มา2เป็นบวก1ไปข้อที่2นะครับ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองลบ9 9เปลี่ยนเป็น3กำลังสอง ได้เป็นหน้า ขอใส่วงเล็บก่อนละกัน ตัวนี้คือตัวหน้าทั้งหมด หลังคือเลข3มาสีแดง วงเล็บใหญ่ หน้าคือ x ลบ2ลบ3ลบหลังคูณ หน้าคือ x ลบ2บวก3 x ลบ2ลบ2และลบ3ลบต่อเนื่อง เป็นลบ5 x ลบ2บวก3ติดลบ2ได้มา3ได้มามากกว่าติดลบก็เป็น x บวก1นะครับ ตอบ ต่อมาข้อ3 44 144เปลี่ยนเป็น แม่12ยกกำลัง2กับ x กำลัง2ลบ 2x บวก5ทั้งหมดกำลัง2ดึงกำลัง2ออกมาเป็น 12x ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ 2x บวก5กำลัง2ก้อนนี้ทั้งหมด ในวงเล็บก็คือก้อนหน้า ก้อนนี้ในวงเล็บคือก้อนหลัง ได้หน้า ลบต้องใส่วงเล็บด้วยไม่งั้นจะผิดตรงเนี้ย 2x บวก5คูณกับ หน้าคือ 12x บวกหลัง บวก 2x บวก5ตรงนี้วงเล็บนี้สำคัญมากตอนที่เราเอาลบคูณกระจายเข้าไป ต่อมาจะได้ 12x ตัวนี้ปลดวงเล็บได้เลย เอาลบคูณกระจายกลายเป็นลบ 2x ตรงนี้เอาลบคูณกับบวก5ลบคูณบวก5ได้ลบ5ตรงนี้แหละมักจะผิด ไอ้ลบ5เนี่ยคนมักจะลืมกันนะ คูณกับตัวหลังเป็น 12x บวก ถ้าเป็นบวกปลดวงเล็บได้เลยบวก 2x บวก5จะได้ 10x ลบ5คูณ 14x บวก5โอเคไปข้อ4 4เปลี่ยนเป็น2กำลัง2 x กำลัง2ลบ 2x ลบกับ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2รวมเป็นก้อนเดียว 2x ทั้งหมดกำลัง2ลบ x ลบ2เข้าสูตร ขอไฮไลท์นิดหน่อย หน้ารวมวงเล็บด้วย หลัง ได้เป็น 2x ลบ x ลบ2หน้าลบหลังคูณหน้าคือ 2x บวกกับหลัง x ลบ2อันนี้เอาลบคูณกระจาย ลบคูณ x ได้ลบ x เอาลบคูณกับลบ2ตัวนี้มักจะผิด จับเครื่องหมายเป็นบวก2อีกวงเล็บหนึ่ง 2x เป็นบวกปลดวงเล็บได้เลยบวก x ลบ2 2x ลบ x เหลือ x เดียว x บวก2คูณกับ 3x ลบ2นะครับ โอเคอันนี้เหลืออีก4ข้อมา ลุยกันต่อ ข้อที่5ข้อที่5สวยงามแล้ว นี่หน้าคือ x บวก10หลังคือ x ลบ7ใส่วงเล็บใหญ่ได้เลย หน้า คือ x บวกกับ10ลบ ก้อนหลัง x ลบ7วงเล็บปิดคูณกับ x บวก10บวกกับ x ลบ7เอาก่อนเปิดวงเล็บอย่าลืมนำลบคูณกระจาย เป็นลบ x บวก7อันนี้เป็นลบ x แล้วก็บวก7พด1อีกก้อนหนึ่งเป็นบวกปลดวงเล็บได้เลย x ลบ7x กับลบ x ตัด ก็จะเหลือ17คูณกับ x มี x 2ตัว x ตัวที่1 x ตัวที่2เป็น 2x บวก10ลบ7ก็ได้บวก3โอเค ไปต่อ ข้อ6ข้อ6ถ้าเราเร็วแล้วเราก็ไปเลย x ลบ x บวก1หน้าคูณ หน้าลบหลังลบ x ลบ3คูณ หน้าคือ x บวก1บวกหลัง x ลบ3เป็น ใส่วงเล็บ ใส่วงเล็บใหญ่ไว้ก่อนเมื่อกี้ เราปลดวงเล็บเลยนะ ปลดวงเล็บเลยเป็น x บวก1นำลบคูณกระจายเป็นลบ x ลบคูณกับลบกลายเป็น บวก3ลบ x บวก3ได้ x บวก1บวก x ลบ3 x กับลบ x ตัดกัน เหลือ1บวก3ได้4 4คูณกับ x บวก x เป็น 2x บวก1กับลบ3ได้ลบ2 ไปข้อต่อไปข้อ7ข้อ7เลขเยอะไฮไลท์ไว้หน่อยหน้าคือตัวนี้ 4x กำลัง2บวก7หลังคือ 2x บวก1กำลัง2เข้าสูตร หน้า 4x กำลัง2บวก7ลบหลัง 2x บวก1คูณหน้า 4x กำลัง2บวก7บวกหลัง 2x บวก1ก็ คูณเอาลบคูณกระจาย 4 กำลัง2บวก7นำลบคูณลบ2ลบคูณ1ได้ เป็นลบ2ลบ1อีกก้อนหนึ่ง เป็นบวกแล้วก็ ตัวนี้เป็นบวก ปลดวงเล็บมาได้เลยเป็นบวก 2x บวก1คิดเลขแต่ละก้อน 4x กำลัง2ลบ 2x เพราะไม่มีตัวลบบวก7กับลบ1ก็กลายเป็น บวก6อีกก้อนหนึ่ง 4x กำลัง2บวก 2x บวก7บวก1ก็เป็นบวก8โอเคครับแยกอันนี้2วงเล็บไอ้2ก้อนนี้อาจจะแยกต่อได้แต่ยังไม่เป็นไรเพราะ เขาให้ใช้ผลต่างกำลังสองแล้วข้อสุดท้ายข้อ8หน้าคือ 8x ลบ1หลังคือ 4a ลบ5เท่ากับ หน้า 8a ลบ1ลบ 4a ลบ5คูณกับ 8a ลบ1คูณหน้าบวกหลังบวก 4a บวก5ต้องเป็นลบ5หลังก็คือลบ5เหมือนเดิม ตัวนี้อย่าลืม เอาลบคูณกระจายไปเลยลบ1เหมือนเดิม ลบ 4a แล้วก็ ลบลบ5ก็เป็นบวก5ตัวนี้เหมือนเดิม 8a ลบ1บวก 4a ลบ5 ได้ 4a บวก 4 เพราะว่า 8 8 ลบ 4 ได้ 4 ลบ 1 บวก 5 ได้ 4 อีกก้อนหนึ่ง 8a บวก 4a เป็น 12a ลบ 1 ลบ 5 ลบต่อเนื่องเป็นลบ 6 โอเคนะครับ ตอบเพียงเท่านี้ แล้วก็จบไปคาบหนึ่งครับ ถึงหน้า 20 คาบนี้ก็คือหน้า 19 ถึง 20 นะครับ ครับ สวัสดีครับ